เมื่อโลกถูกล้างผลาญด้วยมหันตภัยนิวเคลียร์ทำให้มนุษย์ต้องอพยพไปอยู่ยังสถานีอวกาศ แต่ด้วยปัญหาขาดแคลนออกซิเจนที่ใกล้จะมาถึง พวกเขาจึงส่งนักโทษ หนึ่งร้อย คนลงไปสำรวจบนโลก เรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น เชิญรับชมกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง The หนึ่งร้อย หลังจากที่เบลลามี่ได้รับคำสั่งให้แฝงตัวเข้าไปในมัลเวเทอร์ ลินคอนก็บอกว่าเขาจะไปส่งที่อุโมงค์ยมทูต เพราะพวกมันยังไม่รู้ว่าลินคอนกลับมาเป็นมนุษย์แล้ว ส่วนชาวพื้นโลกกับชาวดีอาร์ค ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายกำลังวางแผนช่วยเหลือคนที่ถูกขังไว้ในนั้น แต่ดูเหมือนว่าการเจรจาจะไปได้ไม่สวยสักเท่าไหร่ เพราะชาวพื้นโลกอยากจะใช้กองทัพบุกเข้าไป แต่คลาร์กจะรอให้เบลลามี่แฝงตัวเข้าไปก่อน ทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดการทะเลาะกัน คลาร์กเลยบอกว่าจะขอออกไปสูดอากาศข้างนอกก่อน แต่ว่าพอออกมาเธอกลับโดนคนของชาวพื้นโลกไล่ล่า เพราะเขาไม่พอใจแผนการของคลาร์ก และในระหว่างที่เขากำลังจะฆ่าเธอ เล็กซ่าก็เข้ามาช่วยเอาไว้ เพราะตอนนี้คลาร์กคือพันธมิตรของชาวพื้นโลกแล้ว เล็กซ่าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอ แต่ว่าในทันใดนั้น เสียงคำรามของสัตว์ร้ายก็ดังขึ้น เล็กซ่าจึงทิ้งชายคนนั้นเอาไว้ แล้วทุกคนก็พากันหนีไป แต่พอหนีเข้าไปในท่อก็ดันไปโผล่ที่รังของมัน แล้วกอริลลายักษ์ก็กระโดดลงมาฆ่าลูกน้องของเล็กซ่าอีกคนไป คลาร์กกับเล็กซ่าจึงพากันหนีต่อ จนทั้งคู่ไปถึงที่ระเบียง แล้วก็ไม่มีทางเลือกแล้ว ทั้งสองเลยพากันโดดลงไปในนั้น แล้วหนีเข้าไปหลบในสวนสัตว์เก่า จากนั้นทั้งคู่ก็รอจังหวะ พอมันบุกเข้ามาคลาร์กก็รีบพาเล็กซ่าออกไป แล้วขังมันเอาไว้ในห้องนั้น ส่วนจาฮาเขาได้ขอให้เมอร์ฟี่พาไปดูหลุมศพของเวลส์ เมอร์ฟี่เลยพาเขาไปที่ฐานทัพเก่า พอได้ล่ำลาหลุมศพของลูกชายแล้ว จาฮาก็บอกว่าคืนนี้เราจะพักกันที่นี่ตัดภาพมาที่ดีอาร์ค ในขณะที่ชาวพื้นโลกกำลังซ้อมรบกันอยู่ อินดาก็เข้ามาบอกลูกน้องของเธอว่าให้หยุดก่อน ตอนนี้เราจะต้องออกไปหาอาหาร เพราะชาวดีอาร์คไม่มีอาหารให้พวกเรา ทุกคนเลยหยุดซ้อมแล้วพากันออกไป แต่ว่าออกเตเวียก็มาขอท้าสู้ก่อน เพราะอยากจะพิสูจน์ว่าเธอเองก็เป็นนักรบ พออินดาเห็นจึงสั่งให้ลูกน้องของเธอมาสั่งสอน และก็แน่นอนว่าออกเตเวียไม่มีทางสู้พวกเขาได้อยู่แล้ว เธอจึงถูกเล่นงานจนหมดสภาพ แล้วหลังจากนั้นอินดาก็ได้ไปหาออกเตเวียอีกครั้ง แล้วบอกว่าจะรับเธอมาฝึกเป็นนักรบ เพราะได้เห็นถึงความกล้าหาญของเธอ ส่วนลินคอนที่พาเบลลามี่ไปจนถึงอุโมงค์ยมทูต พอได้เห็นขวดยาที่เขาเคยใช้มันตกอยู่ อาการขาดยาของเขาก็เริ่มจะกลับมาอีกครั้ง ทันใดนั้นพวกยมทูตก็พากันมา เบลลามี่จึงบอกให้ลินคอนแกล้งสู้กับเขา แล้วทำเหมือนว่าจับเขาที่กำลังจะหนีได้พอพวกยมทูตมาถึงลินคอนก็ทำตามแผนที่เบลลามี่บอก แล้วเบลลามี่ก็ถูกพวกมันจับตัวไป ตัดภาพมาในเช้าวันต่อมา พอเมอร์ฟี่ออกมาจากยานก็เห็นคนมารออยู่ข้างหน้า จาฮาบอกว่าพวกเรากำลังจะไปที่เมืองแห่งแสง และอยากจะให้เมอร์ฟี่ร่วมเดินทางไปด้วย ถ้าหากว่าไปถึงที่นั่นแล้ว เราจะกลับมาช่วยดีอาร์คทุกคน ส่วนเบลลามี่ตอนนี้เขาถูกยมทูตนำตัวไปให้กับพวกมัลเวเทอร์ เพื่อแลกกับการได้รับยาและพอมาถึงคิวของลินคอน เบลลามี่ก็รอให้เขาจัดการกับพวกนั้น แต่ว่าลินคอนกลับไม่ทำตามแผน และยอมให้พวกนั้นฉีดยา เพราะเขาเริ่มมีอาการอยากได้มันอีกครั้ง ทำให้แผนที่วางไว้กับเบลลามี่พังลง จากนั้นเบลลามี่ก็ถูกจับตัวไป ตัดภาพมาที่คลาร์กเธอกับแอบบี้และคนของชาวพื้นโลกส่วนหนึ่งกำลังจะพากันกลับไปที่ดีอาร์คเพื่อรอฟังวิทยุจากเบลามี่และในระหว่างนั้นได้มีคนจากบนเขาแอบซุ่มอยู่แต่ทันใดนั้นพวกมันก็ถูกจัดการทำให้ปืนลั่นไปโดนคนของชาวพื้นโลกคนหนึ่งซึ่งคนที่มาจัดการมันก็คือออกเตเวียกับอินดาในขณะที่ออกเตเวียกำลังจะฆ่าเขาคลาร์กก็มาห้ามเอาไว้เพราะคิดว่าบางทีเขาอาจจะยังมีประโยชน์ส่วนแจสเปอร์พอเห็นมอนตี้หายตัวไปเขาก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีมายาจึงบอกว่าเธอจะลองไปตามหาให้ส่วนแจสเปอร์ก็ได้เข้าไปหาดันเต้และบังคับให้เขาบอกมาว่าจับมอนตี้ไว้ที่ไหนแต่ว่าดันเต้ก็แย่งดาบมาจากแจสเปอร์ได้ซะก่อนแล้วบอกให้แจสเปอร์ตามเขาไปเพราะดันเต้ก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเคทเหมือนกันส่วนเบลามี่พอเขารู้สึกตัวขึ้นมาก็ถูกขังอยู่ในกรงกับชาวพื้นโลกผู้หญิงที่อยู่ข้างกรงบอกว่าอย่าเสียงดังเพราะพวกมันจะจับคนที่แข็งแรงที่สุดไปก่อนทันใดนั้นทหารของมัลเวเทอร์ก็เข้ามาและกำลังจะจับผู้หญิงชาวพื้นโลกคนนั้นไปถ่ายเลือดเบลามี่จึงพยายามถีบกรงเพื่อให้ตัวเองถูกนำตัวออกไปแทนพอเบลามี่ถูกนำมาแขวนเพื่อถ่ายเลือดแล้วมายาที่กำลังตามหามอนตี้ก็แอบเข้ามาในห้องนั้นและพอเธอเห็นคนที่ถูกแขวนอยู่ดูไม่เหมือนกับชาวพื้นโลกเธอจึงปลุกให้ตื่นขึ้นแล้วถามว่าคนมาจาก The Ark ใช่ไหมพอเบลามี่ตอบว่าใช่เธอก็ถามว่ารู้จักแจสเปอร์หรือเปล่าเบลามี่จึงรู้ว่าเธอคือมายาเพราะได้ข้อมูลมาจากคลาร์กแต่ว่าทันใดนั้นก็มีทหารเข้ามาซะก่อนมายาจึงหลอกทหารคนนั้นว่าคนที่แขวนอยู่ตายแล้วเพื่อให้เขาเอาตัวลงมาพอเบลามี่ได้โอกาสจึงจัดการกับทหารคนนั้นแล้วถอดชุดเขาออกมาเปลี่ยนเพื่อจะปลอมตัวเข้าไปข้างในจากนั้นเบลามี่ก็บอกผู้หญิงชาวพื้นโลกว่าเขาจะหาทางกลับมาช่วยเธอตัดภาพมาที่ดันเต้เขาได้บุกเข้าไปในห้องทดลองของดรซิงแล้วบอกให้ปล่อยตัวเด็กๆออกมาพร้อมกับสั่งให้คนจับตัวดรซิงไปจากนั้นดันเต้ก็เข้าไปหาเคสต่อเพื่อบอกให้เขาหยุดแผนการทั้งหมดและคิดจะจับตัวเคสไปขังแต่ว่าทหารกลับไม่ยอมฟังคำสั่งของดันเต้เคสจึงสั่งให้จับพ่อของเขาไปขังแทนแล้วยึดตำแหน่งประธานาธิบดีมาเป็นของตัวเองส่วนที่ดีอาร์คตอนนี้พวกเขากำลังสอบสวนคนจากมาเวเทอร์ที่จับมาได้แต่เขาก็ไม่ยอมบอกอะไรรู้แค่ว่าเขาชื่อเอเมอร์สันคลาร์กจึงกลับไปหาเลเว่นที่ห้องวิทยุพอไปถึงเบลามี่ก็ติดต่อกลับมาพอดีโดยใช้วิทยุของพวกนั้นเปลี่ยนคลื่นสัญญาณมาเบลามี่บอกว่ามายาช่วยเขาหนีมาได้และมายายังบอกว่าตอนนี้พวกแจสเปอร์กำลังจะถูกน้ำเลือดไปใช้คลาร์กจึงบอกให้เบลามี่รีบหาวิธีปิดหมอกพิษให้ได้จากนั้นเธอก็นำตัวเอเมอร์สันออกมาแล้วส่งให้เขากลับไปบอกข่าวที่มาเวเทอร์ว่ากองทัพชาวพื้นโลกจะบุกไปที่นั่นถ้าหากว่ายังไม่ปล่อยตัวคนที่ถูกจับเอเมอร์สันจึงรีบหนีกลับไปพอไปใกล้จะถึงทางเข้ามาเวเทอร์เคทก็ออกมาเติมออกซิเจนให้เขาตอนนี้เคทสามารถออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้ปกติแล้วเพราะได้รับไขกระดูกจากคนของดีอาร์คมาตัดภาพมาที่ดรซิงเธอได้บุกเข้าไปในห้องของพวกแจสเปอร์ตอนนี้ดันเต้หมดอำนาจแล้วจึงทำให้เริ่มแผนการใช้ไขกระดูกของพวกเขาได้สักทีแล้วดรซิงก็สั่งให้จับตัวชายคนหนึ่งไป ส่วนคลาร์กเธอได้เข้าไปหาเลเว่นอีกครั้งเพื่อรอฟังข่าวจากเบลามี่ตอนนี้กองทัพเตรียมพร้อมกันหมดแล้วเหลือแค่ต้องรอให้เบลามี่ปิดหมอกพิษให้ได้แต่พอเบลามี่ติดต่อกลับมาเขาก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีเวลาสนใจเรื่องหมอกพิษแล้วพวกแจสเปอร์กำลังเริ่มถูกใช้งานคลาร์กจึงบอกให้เบลามี่ช่วยทุกคนก่อนส่วนเธอจะออกไปหาเคนเพื่อจะส่งให้เขาไปหากองทัพของเล็กซ่าแทนเพราะเธอจะต้องอยู่รอข่าวจากเบลามี่ที่นี่ตัดภาพมาที่พวกจาฮาในระหว่างที่กำลังเดินทางไปเมืองแห่งแสงพวกเขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าครอบครัวของเธอกำลังจะเดินทางไปเมืองแห่งแสงแต่ว่าถูกโจรปล้นซะก่อนคนอื่นๆตายกันหมดตอนนี้เหลือแค่เธอคนเดียวจาฮาจึงบอกว่าจะช่วยเหลือเธอเพื่อแลกกับการให้เธอนำทางพวกเขาไปส่วนเบลามี่เขาได้มุดไปตามท่อระบายอากาศเพื่อหาตัวเพื่อนที่ถูกจับจนไปถึงที่ห้องทดลองของดอกเตอร์ซิงพอคลาร์กได้ยินเสียงสว่านที่ดังมาจึงทำให้รู้ว่าพวกนั้นกำลังสกัดไขกระดูกและคนที่กำลังจะได้รับมันก็คือเอเมอร์สันชายที่คลาร์กได้ปล่อยตัวไปจากนั้นเอเมอร์สันก็คุยกับเคทเรื่องที่กองทัพกำลังจะบุกมาที่นี่แต่เคทบอกว่าไม่ต้องห่วงตอนนี้เรากำลังจะปล่อย missile ไปโจมตีหมู่บ้านของพวกมันพอคลาร์กได้ยินแบบนั้นเธอจึงจะเดินทางไปที่แหล่งรวมพลเพื่อบอกข่าวให้กับเล็กซ่าได้รู้ส่วนเบลามี่จะปลอมตัวแทรกซึมไปอยู่กับพวกนั้นเพื่อหาทางช่วยเหลือแจสเปอร์จากนั้นพอถึงเวลาที่ด็อกเตอร์ซิงต้องเข้าไปเอาตัวคนใหม่เบลามี่ที่ปลอมตัวอยู่ก็ไปหาแจสเปอร์แล้วบอกเขาว่าครั้งหน้าพวกนายต้องสู้พร้อมกับให้ปืนแจสเปอร์ไปตัดภาพมาที่คลาร์กพอเดินทางมาถึงที่รวมพลเธอก็เข้าไปหาเล็กซ่าแล้วบอกเรื่องที่มอเวเทอร์กำลังจะยิง missile มาคลาร์กบอกให้เล็กซ่าอพยพคนออกไปจากที่นี่แต่เล็กซ่าบอกว่าเธอจะไม่ทำเพราะถ้าเราอพยพไปพวกนั้นจะรู้ตัวว่าเรามีสายลับเล็กซ่าอยากให้คลาร์กทิ้งทุกคนเอาไว้แล้วแอบหนีไปกับเธอแค่สองคนเล็กซ่าบอกว่าถ้าอยากชนะสงครามจะต้องมีคนยอมเสียสละซึ่งคลาร์กนั้นก็ไม่อยากจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้แต่ก็ต้องทำตามที่เล็กซ่าบอกเพราะไม่อย่างนั้นแผนการทั้งหมดก็จะพังลง ส่วนพวกจาฮาที่กำลังเดินทางไปเมืองแห่งแสง จู่ๆก็มีคนมาดักพวกเขาเอาไว้ทันใดนั้นผู้หญิงที่ทุกคนช่วยมาก็จับเมอร์ฟี่เป็นตัวประกันแล้วบอกให้ทิ้งเสบียงทั้งหมดเอาไว้ในรถลากจากนั้นเธอก็กระซิบอะไรบางอย่างให้กับเมอร์ฟี่ก่อนที่จะทุบเขาให้สลบไปแล้วภาพก็ตัดมาที่ออกเตเวียในระหว่างที่เดินสำรวจอยู่รอบๆจู่ๆเธอก็เจอกับอะไรบางอย่างและพอตามเข้าไปดูก็เจอกับลินคอนที่กำลังจะจับตัวคนไปส่งให้กับพวกยมทูตออกเตเวียถามว่าคิดจะทำอะไรลินคอนก็บอกว่าเขาต่อต้านยาพวกนั้นไม่ได้เขาทำให้เบลามี่ต้องโดนจับตัวไปแต่ออกเตเวียก็พยายามพูดให้เขาเข้มแข็งขึ้นและบอกว่าตอนนี้เบลามี่ปลอดภัยดีส่วนเมอร์ฟี่พอรู้สึกตัวขึ้นมาก็เห็นจาฮารออยู่ตอนนี้ทุกคนไม่มีทั้งเสบียงและไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนต่อแล้วคนบางส่วนอยากกลับไปที่ดีอาร์คแต่ทันใดนั้นเมอร์ฟี่ก็บอกว่าเมืองแห่งแสงไปทางทิศเหนือผู้หญิงคนนั้นบอกเอาไว้ก่อนที่จะจากไปจาฮาจึงคิดจะเดินทางไปต่อเพราะมันสายเกินไปที่จะกลับแล้วเขาจึงบอกให้เมอร์ฟี่ตามทิศของดาวเหนือไป ตัดภาพมาที่คลาร์กในขณะที่กำลังจะหนีไปกับเล็กซ่าเธอก็เห็นว่าแอบบี้ก็ตามมาที่นี่ด้วยจึงคิดจะไปพาหนีมากับเธอและในระหว่างที่คลาร์กบอกให้แอบบี้ตามเธอเข้าไปในป่า missile ก็ถูกยิงมาพอดีทำให้ผู้คนที่อยู่แถวนั้นได้รับบาดเจ็บและตายไปจำนวนมากพอแอบบี้เห็นแบบนั้นจึงรู้ว่าคลาร์กคิดจะทิ้งพวกเขาเธอจึงไม่พอใจที่คลาร์กทำอย่างนั้นแล้วกลับเข้าไปช่วยคนที่ได้รับบาดเจ็บส่วนพวกแจสเปอร์ตอนนี้พวกเขาได้เตรียมตัวที่จะสู้พอถึงเวลาที่ด็อกเตอร์ซิงเข้ามาเอาตัวคนใหม่แจสเปอร์ก็ใช้ปืนยิงทหารไปหนึ่งนายแต่ว่ากระสุนมันดันโดนชุดเกราะด็อกเตอร์ซิงจึงบอกให้จับตัวแจสเปอร์ไปแทนและในระหว่างที่กำลังจะเอาตัวแจสเปอร์ไปห้องทดลองจู่ๆก็เกิดการรั่วไหลของรังสีที่ชั้นห้าทำให้ชาวมาเวเทอร์ในชั้นนั้นตายจนหมดซึ่งมันก็คือฝีมือของเบลลามี่เองจากนั้นพวกแจสเปอร์ก็พากันยึดชั้นห้าเอาไว้ส่วนที่จุดโดน missile พอออกเตเวียกับลินคอนมาถึงทั้งสองก็รีบช่วยคนที่ได้รับบาดเจ็บทันใดนั้นมือปืนบนเขาก็ไล่ยิงคนที่เหลือรอดลินคอนจึงบอกว่าเขาจะไปจัดการกับมือปืนคนนั้นกลับมาที่พวกแจสเปอร์ตอนนี้พวกมาเวเทอร์กำลังจะบุกเข้ามาทุกคนเลยแกล้งสลบแล้วรอให้พวกมันเข้ามาถึงพอได้จังหวะพวกเขาก็พากันลุกขึ้นสู้จนพวกมาเวเทอร์ต้องพากันถอยออกไปแต่ว่าระหว่างนั้นพวกมันก็ได้จับตัวเพื่อนคนหนึ่งไปด้วยและพอไปถึงที่ห้องทดลองเบลลามี่ก็มาช่วยเธอเอาไว้ได้ทันจากนั้นมายาก็พาเพื่อนของเบลลามี่ไปหลบที่ห้องของเธอก่อนซึ่งพ่อของมายาก็ยอมช่วยเพราะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเคทเหมือนกันจากนั้นทั้งสองก็ออกไปช่วยเหลือคนอื่นต่อมายาบอกให้เบลลามี่ไปเอาปืนส่วนเธอจะไปพาคนที่เหลือหนีผ่านท่อขยะแต่ว่าพอเบลลามี่แยกตัวออกไปมายาก็ถูกเคทเจอตัวเข้าซะก่อนแล้วจับเธอส่งไปที่ชั้นห้าที่มีการรั่วไหลของรังสีโดยจะให้ออกซิเจนกับเธอแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นถ้าพวกแจสเปอร์อยากจะให้เธอรอดก็ให้ทุกคนยอมมอบตัวแจสเปอร์จึงพาตัวมายาเข้ามาในห้องก่อนแล้วพากันหาวิธีช่วยเธอแต่ว่าโชคดีที่เบลลามี่แอบเข้ามาในท่อขยะได้ทันแล้วรับตัวมายาลงไปในที่ที่ปลอดรังสีส่วนลินคอนพอเจอตัวมือปืนแล้วเขาก็จู่โจมเข้าไปและในระหว่างที่กำลังจะจัดการมือปืนคนนั้นก็เปิดเครื่องเสียงที่ทำให้ยมทูตกลัวทำให้ลินคอนเป็นฝ่ายเสียเปรียบแทนแต่ว่าทันใดนั้นคลาร์กก็ออกมาแล้วยิงมือปืนคนนั้นทำให้ลินคอนรอดมาได้จากนั้นทั้งสามก็พากันกลับไปที่จุดโดน missile ตัดภาพมาที่พวกจาฮาในระหว่างที่เดินทางกันอยู่จู่ๆก็มีคนเหยียบโดนระเบิดเข้าจนทำให้ผู้หญิงอีกคนตกใจแล้วถอยไปโดนกับดักระเบิดอีกลูกตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกจาฮาจะติดอยู่ในทุ่งระเบิดซะแล้วส่วนเบลามี่พอช่วยเพื่อนหนีจากชั้นห้ามาได้เขาก็พาทุกคนไปหาชาวมาเวเทอร์ที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเคทและให้พวกแจสเปอร์ไปหลบอยู่ตามห้องพักของพวกเขาก่อนจากนั้นเบลามี่ก็ออกไปหาวิธีปิดหมอกพิษต่อแต่ไม่ว่าจะหายังไงก็ไม่เจอสักทีจนทหารของพวกนั้นเจอตัวเข้าเบลามี่จึงหนีกลับไปหาพ่อของมายาและในระหว่างที่เข้าไปในห้องเขาก็เจอกับทหารคนหนึ่งที่อยู่ในห้องนั้นพ่อของมายาบอกว่าเขาเป็นพวกเราเพราะไม่เห็นด้วยกับวิธีการของเคทเหมือนกันแล้วพ่อของมายาก็บอกทางที่คิดว่าน่าจะเป็นที่เก็บหมอกพิษให้พร้อมกับเอาแก๊สกระบอกเล็กให้เบลามี่พกไปด้วย ตัดภาพมาที่ออกเตเวีย ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าคลาร์กกับเล็กซ่าหนีไปก่อนที่หมู่บ้านจะโดน missile ทำให้เธอไม่พอใจที่คลาร์กเห็นด้วยกับวิธีการของเล็กซ่า แต่ทันใดนั้นเล็กซ่าก็ออกมาพอดี เล็กซ่าจึงบอกให้ออกเตเวียไปเฝ้ายาม และพอคลาร์กกับออกเตเวียไปกันแล้ว เล็กซ่าก็บอกให้ลูกน้องของเธอไปฆ่าออกเตเวียทิ้ง เพราะกลัวว่าเธอจะบอกเรื่องนี้กับคนอื่น จากนั้นลูกน้องของเล็กซ่าก็ออกไปตามฆ่าออกเตเวีย แต่ในขณะที่กำลังจะยิงเธอ คลาร์กก็เข้ามาขวางเอาไว้ แล้วบอกให้เขากลับไป ส่วนพวกจาฮา ตอนนี้พวกเขาได้นั่งรอจนพายุทรายสงบลง พอฟ้าเริ่มสว่าง พวกเขาก็เห็นแสงปรากฏขึ้นมาอีกฝั่ง ทุกคนเลยพากันเดินทางไปต่อ โดยที่จาฮาจะใช้ไม้เขี่ยหาระเบิดนำทางไปก่อน และในที่สุดทุกคนก็พากันไปจนถึงเขตปลอดภัย แต่ว่าพอขึ้นไปดูอีกฝั่ง มันกลับไม่ใช่เมืองแห่งแสง แต่เป็นแค่แสงสะท้อนจากโซลาร์เซลล์เก่าๆเท่านั้น ตัดภาพมาที่เบลลามี่ เขาได้แอบเข้าไปจนถึงห้องที่มีแท้งขนาดใหญ่ และคิดว่ามันน่าจะเป็นที่เก็บหมอกพิษ เบลลามี่จึงอธิบายทุกอย่างที่เห็นให้เลเว่นกับเพื่อนของเธอที่มีชื่อว่าวิกได้ฟัง แล้วช่วยกันหาทางปิดมัน จนในที่สุดเลเว่นก็คิดว่าต้องเปิดฟังก์ชันทำความสะอาด เพราะเบสจะได้ทำกรดข้างในให้เป็นกลางและมันก็ได้ผล เบลลามี่สามารถหยุดการทำงานของหมอกพิษได้แล้ว ส่วนเล็กซ่า เธอได้เรียกให้คลาร์กเข้ามาหา เพื่อขอโทษที่คิดจะฆ่าออกเตเวีย จากนั้นทั้งสองก็จูบกัน อะไรวะเนี่ย ทันใดนั้นก็มีเสียงคนตะโกนมาจากข้างนอก บอกว่าสัญญาณถูกส่งมาแล้ว ทำให้เหล่านักรบเริ่มฮึกเหิม และเตรียมที่จะบุก และในขณะเดียวกันพอเลเว่นส่งสัญญาณเสร็จแล้ว เธอก็กลับเข้ามาหาวิก แล้วทั้งสองก็โอโบจะมะกัน ส่วนเบลลามี่ในระหว่างที่เดินสำรวจอยู่รอบๆแทงเขาก็สังเกตว่าที่หน้าปัดมอนิเตอร์มันทำงานแล้ว แต่ทำไมหน้าปัดที่แท้งยังอยู่เหมือนเดิม จึงได้ติดต่อไปหาเลเว่นอีกครั้ง แต่ว่าในตอนนี้กลับไม่มีเสียงของเลเว่นตอบกลับมา ซึ่งมันก็คือฝีมือของเคส เพราะพวกเขาได้ดักฟังเบลลามี่อยู่ก่อนแล้ว จึงสร้างสถานการณ์ขึ้นมาหลอกให้หลงกล จากนั้นเคสก็ส่งให้คนออกไปจับตัวเบลลามี่ และพอเบลลามี่เห็นว่าพวกนั้นกำลังบุกเข้ามา เขาจึงรีบเข้าไปในท่อระบายอากาศ โดยที่ได้แอบจุดแก๊สเอาไว้ แล้วแก๊สก็ระเบิดแท้งพวกนั้น ทำให้ตอนนี้หมอกพิษถูกทำลายไปหมดแล้ว และกองทัพก็กำลังเคลื่อนพลไปที่เมาเวเทอร์ ส่วนพวกจาฮา ในขณะที่เหมือนจะหมดความหวังแล้ว เมอร์ฟี่ก็ปาก้อนหินไปที่โซลาร์เซลล์ และทำให้โดรนที่ซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นบินออกมา แล้วมันก็ข้ามแม่น้ำไป จาฮาจึงบอกให้ทุกคนตามโดรนลำนั้น เพราะมันจะต้องพาไปที่เมืองแห่งแสงแน่ ตัดภาพมาที่เบลลามี่พอเขาหนีรอดจากทหารมาเวเทอร์มาได้แล้ว จึงรีบกลับไปช่วยผู้หญิงชาวพื้นโลกคนนั้น แล้วบอกให้เธอเตรียมกองทัพให้พร้อม จากนั้นเขาก็ออกไปหาพวกแจสเปอร์ แต่ว่าตอนนี้เคสกำลังสั่งให้ทหารเข้าไปค้นห้องพักทุกห้อง เพื่อหาตัวชาวดีอาร์คที่หลบหนีไป และพวกเขาก็ได้ตัวแจสเปอร์กับมายามาแล้ว ส่วนคลาร์กเธอกำลังอธิบายแผนการให้กลุ่มพันธมิตรฟัง ว่าเธอจะแบ่งกำลังออกเป็นสี่ทีม คือทีมของอินดราที่รออยู่ตรงอุโมงค์ยมทูตเพื่อเตรียมช่วยคนข้างในหนีออกมา ทีมที่สองคือทีมของเลเว่นที่จะเข้าไปทางเขื่อนเพื่อตัดกำลังไฟฟ้าของพวกมัน และทีมของคลาร์กที่จะล่อพวกมันอยู่ตรงทางเข้า รอให้เลเว่นตัดกำลังไฟฟ้าก่อน จากนั้นจะทำลายประตูเพื่อล่อความสนใจของพวกมัน ส่วนทีมสุดท้ายคือทีมนักโทษชาวผืนโลกที่ถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว และเตรียมบุกพวกมันจากข้างใน ตัดภาพมาที่พวกแจสเปอร์ในระหว่างที่กำลังจะถูกนำตัวไปพ่อของมายาและเบลลามี่ก็มาช่วยเอาไว้ได้จากนั้นเบลลามี่ก็ไปตามหาคนที่เหลือต่อและในขณะเดียวกันเมื่อเคสหมดวิธีรับมือกับศัตรูเขาจึงเข้าไปหาดันเต้เพื่อขอร้องให้ดันเต้ช่วยเพราะรู้ว่าดันเต้จะต้องมีวิธีหยุดพวกนั้นแน่เคสบอกว่าถ้าพ่อไม่ยอมช่วยพวกนั้นจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในนี้และคนของพ่อก็จะตายทำให้ดันเต้ต้องยอมบอกวิธีรับมือให้เคสไปส่วนคลาร์กพอเห็นว่าเลเว่นตัดไฟฟ้าได้แล้วเธอก็กดระเบิดที่วางเอาไว้ตรงประตูแต่ว่าระยะห่างที่เธออยู่มันไกลเกินไปทำให้ระเบิดไม่ทำงานแต่พอจะเข้าไปใกล้ก็มีทหารซุ่มยิงอยู่จามิลเลอร์จึงบอกว่าเขาจะอาสาเข้าไปเองโดยที่มีลูกน้องของเล็กซ่าคอยคุ้มกันให้แต่ว่าพอจามิลเลอร์ออกไปก็ถูกพวกมันยิงจนล้มตายกันหมดลินคอนจึงคิดว่าจะใช้ธนูไฟยิงใส่ระเบิดนั้นแทนและแผนของลินคอนก็ได้ผลระบบล็อกประตูถูกทำลายได้แล้วส่วนเล็กซ่าก็บอกว่าเธอจะไปจัดการกับมือปืนพวกนั้นให้เองส่วนเบลามี่แจสเปอร์และมายาในระหว่างกำลังหาคนที่เหลือพวกเขาก็เจอกับมอนตี้มอนตี้บอกว่าพวกนั้นรู้แผนของเราแล้วและกำลังไปหากองทัพของชาวพื้นโลกทั้งสี่คนจึงรีบพากันไปที่ห้องขังนักโทษกลับมาที่พวกคลาร์กพอเสียงปืนของศัตรูเงียบลงแล้วจามิลเลอร์ก็ฟื้นขึ้นมาดูเหมือนว่าเขาจะยังปลอดภัยดีจากนั้นทุกคนก็พากันเปิดประตูและเตรียมที่จะบุกเข้าไปแต่ว่าทันใดนั้นเล็กซ่าก็บอกให้หยุดก่อนแล้วพาตัวเอเมอร์สันมาหาคลาร์กเคทได้เสนอข้อตกลงกับเล็กซ่าว่าจะปล่อยตัวนักโทษออกมาเพื่อแลกกับการที่ชาวพื้นโลกจะต้องถอยทัพกลับไปพอพวกนั้นปล่อยตัวนักโทษออกมากันหมดแล้วแต่ว่าชาวดีอาร์กลับไม่ได้อยู่ในข้อตกลงจากนั้นเล็กซ่าก็สั่งให้คนของเธอถอนกำลังซึ่งลินคอนนั้นไม่เห็นด้วยกับเล็กซ่าที่ต้องทิ้งให้คนของคลาร์กอยู่ในนั้นเขาจึงจะไปช่วยเหลือพวกเขาแต่เล็กซ่าไม่ยอมจึงสั่งให้คนจับตัวลินคอนกลับไปพร้อมกับเธอ ส่วนทีมของอินดาพอได้ยินเสียงแตรถอยทัพเธอก็บอกว่าแผนเปลี่ยนไปแล้วพร้อมกับสั่งให้ทุกคนกลับออกไปแต่ออกเตเวียบอกว่าคนของเธอยังอยู่ในนั้นเธอจะไม่ยอมกลับไปทำให้อินดากับออกเตเวียแตกคอกันอินดาจึงทิ้งเธอเอาไว้แล้วสั่งให้คนของเธอกลับไปตัดภาพมาที่เบลามี่พอมาถึงที่ห้องขังนักโทษก็เจอกับศพพ่อของมายานอนตายอยู่และนักโทษทุกคนก็หายกันไปหมดแล้วส่วนเคสเขาก็ได้กลับไปหาดันเต้และบอกว่าแผนของพ่อได้ผลพวกนั้นรับข้อเสนอของเราแต่ดันเต้บอกว่าถึงชาวพื้นโลกจะยอมถอยแต่ว่าชาวดีอาร์คจะโจมตีเราแน่ส่วนพวกจาฮาตอนนี้ในขณะที่กำลังพายเรือข้ามไปอีกฝั่งจู่ๆพวกเขาก็ถูกโจมตีจากอะไรบางอย่างใต้น้ำแล้วคนที่ชื่อริชาร์ดก็โดนมันลากลงน้ำไปจาฮาจึงบอกให้อีกคนรีบพายเรือไปแต่ว่าเขาเกิดกลัวจนไม่ยอมพายจาฮาจึงผลักเขาลงน้ำเพื่อล่อมันแล้วรีบพายเรือขึ้นฝั่ง ตัดภาพมาที่ออกเตเวียในระหว่างที่กำลังหาทางขึ้นไปช่วยเหลือคนอื่นเธอก็เจอกับคลาร์กที่เข้ามาหาคลาร์กคิดจะพังประตูเข้าไปทันใดนั้นเบลลามี่ก็ออกมาพอดีพร้อมกับพาแจสเปอร์มอนตี้และมายาออกมาด้วยเบลลามี่บอกว่าเราจะต้องไปคุยกับดันเต้เพราะเขาอาจจะช่วยพวกเราแต่ตอนนี้ออกซิเจนของมายาใกล้จะหมดแล้วทุกคนเลยแยกกันไปสองกลุ่มคือกลุ่มที่ไปหาดันเต้และกลุ่มที่ไปหาออกซิเจนให้มายาส่วนลินคอนขณะที่ถูกจับมัดอยู่อินดาก็เข้ามาหาเขาแล้วบอกให้ลินคอนเลือกทางของเขาเองจากนั้นเธอก็ทิ้งมีดเอาไว้ให้ ส่วนที่ห้องทดลองของมาเวเทอร์ ตอนนี้พวกเขากำลังเอาตัวชาวดีอาร์คที่จับได้มา แล้วเจาะไขกระดูกเพื่อจะได้รีบออกไปใช้ชีวิตข้างนอก ซึ่งในนั้นก็มีทั้งเลเว่นและแอบบี้อยู่ด้วย และตอนนี้เบลลามี่กำลังขอให้ดันเต้ช่วยเหลือพวกเขา แต่ดันเต้กลับปฏิเสธ เบลลามี่จึงจับตัวเขาไปที่ศูนย์สั่งการ แล้วติดต่อไปหาเคสเพื่อให้เขาปล่อยตัวชาวดีอาร์ค แต่ไม่ว่าจะพูดยังไงเคสก็ไม่ยอมปล่อยตัว คลาร์กเลยยิงดันเต้ทิ้ง แล้วบอกว่าถ้ายังไม่ยอมหยุด เธอจะปล่อยรังสีเข้ามาในนี้ทำให้เคสยิ่งโมโหจึงเข้าไปในห้องทดลอง แล้วบอกให้เปลี่ยนเอาตัวแม่ของคลาร์กมาเจาะแทน พอคลาร์กเห็นอย่างนั้นจึงจัดการขั้นเด็ดขาดโดยการคิดจะปล่อยรังสีเข้ามา ส่วนทางแจสเปอร์เขาคิดว่าจะให้ตัวเองถูกจับเข้าไปในห้องทดลอง จากนั้นค่อยหาจังหวะฆ่าเคส แล้วแจสเปอร์ก็ให้ทหารที่อยู่ฝั่งต่อต้านพาเขาไป แต่ว่าคลาร์กไม่รู้เรื่องนี้ พอเจอสถานการณ์ที่บีบบังคับทำให้คลาร์กไม่มีทางเลือก จึงดึงคันโยกปล่อยอากาศเข้ามาทำให้ชาวมาเวเทอร์ทุกคนถูกรังสีฆ่าทั้งหมด รวมไปถึงมายาด้วย ส่วนเคสนั้นได้หนีออกมาก่อน แต่ว่าเขาก็ดันไปเจอกับลินคอน เคสได้ใช้เครื่องเสียงที่ยมทูตไม่ชอบมาหยุดลินคอนเอาไว้ แล้วคิดจะเอายามาฉีดให้เขา แต่ว่าลินคอนก็แข็งใจ แล้วตัดมือของเคส จากนั้นเขาก็หยิบยาขึ้นมาฉีดที่คอของเคสเพื่อแก้แค้น ตัดภาพมาที่จาฮากับเมอร์ฟี่ ตอนนี้เมอร์ฟี่ไม่ไว้ใจจาฮาอีกแล้ว เพราะเห็นสิ่งที่จาฮาทำลงไปเพื่อให้ตัวเองรอด เขาจึงคิดจะแยกทางกับจาฮา แต่ว่าตอนนี้เมอร์ฟี่ได้รับบาดเจ็บ เขาจึงไปไหนได้ไม่ไกลนักทันใดนั้นโดรนปริศนาก็บินมาอีกครั้ง จาฮาเลยบอกว่าเขาจะตามโดรนไปก่อน จากนั้นจะกลับมาช่วยเมอร์ฟี่ จนเวลาผ่านไปถึงเช้าอีกวัน พอเมอร์ฟี่ตื่นขึ้นมาเขาก็เจอกับห้องบางอย่างที่อยู่แถวนั้น เมื่อเปิดเข้าไปข้างในก็เต็มไปด้วยอาหารและเครื่องดื่ม เมอร์ฟี่ก็เลยอาศัยอยู่ที่นั่น แล้วเปิดทีวีไปเจอวิดีโอของเจ้าของบ้านเดิมที่อัดเอาไว้ก่อนที่จะฆ่าตัวตายและในขณะเดียวกันนี้ชาวดีอาร์คที่ช่วยเหลือทุกคนออกมาได้แล้ว พวกเขาก็พากันกลับไปที่ฐานทัพ แต่คลาร์กได้สำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไป เธอจึงไม่อยากกลับเข้าไปหาทุกคนอีกแล้ว คลาร์กบอกกับเบลลามี่ว่าเธอจะออกเดินทางไปจากที่นี่ ส่วนจาฮาที่ไล่ตามโดรนลำนั้นมาเรื่อยๆ เขาก็เจอกับบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง และพอเข้าไปข้างในก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ปรากฏตัวมา เธอมีชื่อว่าอาลี ซึ่งเธอเป็นแค่ร่างโปรแกรม และกำลังรอจาฮาอยู่ที่นี่มานานแล้ว จากนั้นเธอก็พาไปดูหัวรบ missile ที่จาฮาใช้เดินทางมายังโลก แล้วบอกว่าเรามีงานที่ต้องทำ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ The ฮันเดรด ซีซั่นสอง ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับ เผื่อว่าซีซั่นสามจะมาเร็วๆนี้ แล้วคุณจะได้ไม่พลาด